ผู้ที่ตายจากภพมนุษย์ไปแล้วต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยก็เพราะว่าจิตนั้นเต็มไปด้วยกิเลส เต็มไปด้วยความลุ่มหลงมัวเมานะคะ ไม่ตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรม อาจจะไม่ได้ถึงกับทำบาปในแบบผิดศีลห้า แต่ไอ้ความมัวเมานี่แหละ เป็นเหตุทำให้ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานในภพภูมิต่อไป สัตว์เดรัจฉานเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีลำตัวขวาง เพราะว่าตอนมีชีวิตอยู่นั้นทำตัวขวางโลก ไม่ใส่ใจเรื่องคุณธรรม เมื่อขวางโลกแล้วก็ยังขวางนิพพานอีกด้วย คือไม่สามารถบรรลุนิพพานได้ คนที่เป็นมนุษย์เนี่ยนะคะ แสดงว่าเราเป็นผู้ที่มีคุณธรรมในตัว แม้จะดีบ้างชั่วบ้าง แต่อาจจะไม่มากเกินไป เพราะฉะนั้นจึงเป็นโอกาสให้เรามีกายเนื้อที่มีลำตัวตั้งฉากกับพื้น ความจริงนั้นมีหลายระดับ มีทั้งสิ่งที่เรามองเห็นได้ด้วยตาหยาบ สิ่งที่ละเอียดและละเอียดสูงสุดคือระดับกระแสพลังงาน เรื่องของนรกสวรรค์เป็นเรื่องมิติทิพย์ที่ต้องใช้จิตพิสูจน์ด้วยกำลังของวิปัสสนาญาณ และต้องเป็นกำลังฌานญาณที่แก่กล้าด้วย เราจึงเห็นเรื่องราวของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ยุคก่อนนั้นท่านก็แบ่งปันประสบการณ์มา ทำไมเราไม่เชื่อผู้ที่ท่านปฏิบัติแบบเอาชีวิตเข้าแลก ไปเชื่อใครก็ไม่รู้ที่ปฏิบัติเล็กๆน้อยๆ นั่งท่องตำรา เปิดตำราเอามาอ่านแล้วก็ชี้ทางผิดๆ ถ้าหากไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์เนี่ย ทำไมเวลาตายแล้วมักจะอวยพรว่าขอให้ไปสู่สุคติคือไปสู่สวรรค์ล่ะคะ ทำไมเชื่อเรื่องสวรรค์ แต่คิดว่านรกไม่มี ถ้าหากว่าจิตนั้นทำบาป ไม่มีความละอายชั่วกลัวบาป พอตายไปแล้วตกนรกเนี่ย ขาดทุนใหญ่หลวงเลยนะคะ แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว เมื่อลงไปสู่นรกภูมิ หรือต้องตกอบายภูมิเนี่ย อยากติดตามเรื่องธรรมะจากนักปฏิบัติจริงๆ ก็ฟังธรรมแล้วดี รวมถึงออกปฏิบัติค่ะ อาจารย์มีคอร์สสำหรับผู้เริ่มต้น Journey to the Mind สอนฝึกสติและฝึกสมาธิ ลองติดตามดูจากในเว็บไซต์นะคะ มีสอนทั้งที่กรุงเทพ ทั้งที่สระบุรี ที่ภูเก็ต แล้วก็ที่หาดใหญ่ ชื่อโพธิธรรมยานสถาน อยู่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะ